ยังไงครับก็ดำนาครั้งแรกไม่ตรงครับไม่สื่อครับผมไม่สื่อไม่่สือเลยเป็นยังคือไห้เมื่อคืนนี่ก็ไห้คิดงไม่จริงเลยก็ต้นพ่อแม่ต้นพ่อแม่เนาะลอยคิดถึงความล้งแหลือกเวลาอยู่เฮือนบ่มี่ไพ่กะหักแห้งบ่พอกับแม่เลยหักเบิดชีวิตเลยหักเบสชีวิดเลย มีโอกาสมีทึ่นอยากเขียนกับออกเขียนมาเห็ดเบียกชอยพ่อแม่จะสีเดือกทางได้ก็อันนั้นทางที่พ่อแม่บเมือยคอยกับขอออกมาเห็ดเบียกซุพ่อแม่ราวาการเฮี่ยนกับพ่ออ่านได้ียนออกกับพ่อสบายดีถักถ่ายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุขุสุขคนเด้อมาพบปะกับบานไหนกับพี่น้องวันนี้เราลงมาดำหน้าพี่น้องเอง ลำหน้าซอยไอวินเนาะมาืลงตอนแรกนี่นี่นไอเส้นแล้วก็ไอว่นแล้วก็บอบบี้เนาะลงมานี่มาลำซอยตอนแรกเมื่อวานนี้ถ่ายคลิปอันสัมผัสอันลองคำลาคลิปผัดไปติดเด็กพี่น้องเอ้ยอันคอมเมนต์กับบ๊อดัยเนาะ ไอซีคอมเมนต์บได้ไมีแต่เบิ่งได้อย่างเดียวเสียดายแหงบางวันนี่ตอนแรกเนาะ,ะ,ะมีลงมาลำหน้าซอยเพื่อนพี่น้นองไอ้สุดท้ายบรรยากาศกันดำลำหน้าไอ้เบิ่งนเลยอะมึอนี่ไอ้ไอ้วินเพิ่นเอาพุยลงมาบานเนาะที่พอให้บานพุยและแช่เพื่งบรรยากาศดำหนามีไผ่แน่เนาะมีไอ้ข้าวคือเก่า ไอ้ขาวเห็นมาซอยเออบอกมึงอัน,น,นเอาลูกไม่ไงนม่ใช่ละเอาสามบ่ะจะสิบไปลำ, <c oughs> เ,ดำเดี๋ยวน้องบกครับเึ้นพี่น้องจะมาปึง vào ในตำนาจิกนหน่อยเนาะเดี๋ยวสิไทยวนัยวยนน,น,วน,น,นี้ อมงสุดแน่ะนเด็กแจ้งึ้นนดอก แกเด้อพี่น้องแกให้นึงจนมันสิบบาท น่าเห็นอย่าแข่งเติบพี่น้องสุดแต่พี่น้องไง บืนเอาเนาะหน,า,หนานนิพี่ดึกขว,วามใหญ่ในหน้าพี่น้องเลยปูหน้องบัวคำดำพี่เด็กเลยดำตันพิน่พี่ายแล้วบ่ะมานัางเบ่งกำลาลำหน้าหนิพี่น้องเก่งอีที นอ้อันนี้ไอ้คราวมาซอยคือเก่าเนาะนอนอัน,อนี่สบายดีไงสบายดีเห็นว่าแต่เสาผูกบ่มาแต่เสาต้นเสาเนี่ยต่างมุ่ปลูกหาหมู่ดุกมาเนี่ยมาเบิง่งอันคำด่าดุกหนึ่งเขาปัจจุบันถ่ายแต่เสาแต่ว่ามันเหม,มือดโผล่ก็เลยบวกกับมา นี่ได้เห็นแต่แสงไฟนะแสงไฟอันไฟหมอกเขาลูกทุนๆอยู่มึงเสาตีหานลูกไส้ลูกแต่ตีสี่จับว่าลูกหนึ่งเขาหนึงเสาเออวานนี้เห็ดขิดไปสัมผัสน้องำหลาเกิดติดเล็กเพราะว่าถ่ายเล็กหน่อยลายคนลายมันติดความคิดเห็นเองมัเนาะ ยูทูบไปดี hey ่พ uh uh ี uh um> um> uh like cool ่น้องเ็ยยังไงครับดำนาครั้งแรกไม่ตรงครับไม่สื่อครับผมไม่สื่อไม่สื่อเลยเขาอ่านันทดสอบนอว่าถ้าลำโบชุดหนาในี่ยปฏิคืนขึ้นเขาเลยปฏิคืน บ่ได้้ขึนต้องสุดแล้วนี่เจ้าผ้าคอยไปเอานาบอบ,บี้ให้ยังเนี่ยนะเขาจะคอยสุดแล้ว <c oughs> เอเอเจ้าเส้นเพ่อจะได้รับหน้าครั้งแรกอันนั้นง่ายอยู่บ่หรือปัญญาแต่ยากอยู่ยากอยู่มองห้อยตีนมันนี่นะเขายังกล่าบ่ป<อ>ิ่นเนอ้ะเสียบถึงแต็มมองห้อยตีนจะคลองนะมันก็แข็งจริงนะมันแข็งมังเจ็บเลยปลักเอาปักเอาแข็งเหนแล้จิ้มลงนอนพี่น<ด>้อง แล้วพี่น้องเอ้ยชาวไทชาแน่เลยมาสัมผัสเลยเนาะเพื่อเพื่อสิ่งใดเขาเนาะครั้งแรกอิลีเลยนี่ผมบม่เคยเห็ดอิลีเลยอ่าหยันมันบ่ขึ้นเลยนี่ยหยันบ่ขึ้นหยันว่าเ้าเสียบลงเลือกไหลมันสิดข้อหักกันนะคือมือถาวรนะเนาะขึ้นยิ้ดอกแต่มันห่อนเออถือถือขดินอ่าถือขี้ดินมันก็ขืนเลยแหละไดยิ่ดอกพี่น้องเบิลงดำเอาดำซ้ำเบิดกาน สบายดีสดำดำเห็เบิอายจิให้เบิรนี่แล้วก็ขึ้นดำไปได้อเล่ป่ะนี่นี่ดำเห็เบิดนี่ก็ได้พละ ำทำถอยหลังเลย,ลเเลยกาอย่างซองหมัดอย่างสูบเวียดสูงงานแห่งอีดีพี่น้องไอ้คำหลานมาพี่น้องตอนนี้ก็รับหน้าสุดหนาเลยเนาะน้องอันคำหลานกะสุดหนาหน้าเลยคือกันเนาะถือว่าเก่งแห่งพี่น้องเย ลำมาจะพูดสนหลายคนละหนาเนอะเมือนี่มันอะไก็ลงมาลำหน้าีไ่ไก่ไอเซนละกกะบ๊อบปีเนาะมือลงมาลำซอยเพ่นมาผิละบัวค้ามมานางังผีดดู <c oughs> ดแห้งพี่น้องไงอ้คือนี่อันท่ายคลิป <c oughs> กำน้องคำลาสัมผัสเพื่อนพอดีไอเซียอยากทำจะไปด,ดีก่อนเพ้ย สองเอโน้องเพไนเห็ดเบี้ยงเก่งพี่น้องเป็นเบี้ยงเป็นงานได้เป่นสุย่างเนาะสองคนไปไอศิลธรรมาเป็นยังเป็นยังคือไห้บมงคืนเลยก็ไห้คิดจังได้จังเงินกะอิต้นพ่อแมย์อิต้นพ่อแม่นแมนเนาะโรยคิดถึงความรั้งแล้วก็เวลาอยู่เฮือนบ่มีไพ่ก็คอยก็คิดท้อแต่ว่า ยังดีทีหลาหลากำลังใจจากพ่อแม่กำลังใจคือการพ่อแม่บริพิตเทียงกันขอบคุ้วสมัครพี่จะเจ๋เคยเห็นนั no ่นพ่อกับแม่พิดกันบอกฟาได้ฟาได้ยู่มาหรือ่าบ่เคยพิดกันรือเถื่วกับพิอยูน้ำเด็กน้ำน้อยพิษอันนั้นเวลาขาดคืนในขอบคั้แจาวก็มากขึ้นดีกันคือเก่ากับบริฟิสได้นะพิษพ่ออันนี้อาจอาจารยหน้อยเดียวจากกัเบิงเนาะ เบิ้งในขอบขั้วนั่นนี่จะกัอันนั้นหัวจักเบิ่งนำขอบนำพอนำแม่เนาะด้วยวันนี่พี่น้องเในวันนี่เป็นเบาเดือดความฝันเอายับเอาหน่อยอีกมานพี่บ้านพี่ละเห็นแล้วกำลังขึ้นตะเบี้ยตหน้าเด้อพี่น้องกำลังแล้วเลยน้องทำลาเพิ่นกะงจะเข็ดเทื่นเนาะ ความพันเพื่อนไงไปเฮ็ดเทือนบินให้พ่อแม่อยู่ฮักฮักแห่งบ่าพอกับแม่เนะลยฮักเบิบดชีวิตเด้อฮักเบอร์ีวิตเตอราแม่กระท,ทั่งชีวิตก็หายได้ถ้าเป็นพ่อกับแม่ป้าดเนาะงคละนลาจะคือกระตัญญูแท้เนาะเฮ็ดกับพ่อกับแม่ เล็บเบียกเธอจะมือก็เพื่อพ่อแม่บ่โดยสอยเบียกสอยงานเนาะโดยเพื่อพอ่พอไม่ <พอ S 2> มีพ่อแม่ข่อยก็อยุอะไรเล็กน้อยเนาะโทรศัพท์โทรศัพท์นั่นนี่ก็อยากได้บ่ก็อยากได้ยุติกะคือสีอันนั<อ>้นเพราะท่านได้ไล่หรอเพราะว่าหกขั้วยังขาดเคิร์นอยู่ก็บริสุทธิ์ขั้นบรรได้หรอกกับโทรศัพท์ น้องขมลาอย่างพวกเบนคือว่าเขาจะเอาเงินมาให้ให้ไปสื่อโทรศัพท์ก็ไปสื่อเขาแต่ฉัไปสื่อ,อยังสื่อเขาสื่อเขาดีกว่าเ <laughs> อ๋อความคิดเป็นผู้ใหญ่แห่งเอาพี่น้องเนาะน้องขมลาเนี่ยแต่และเหมก่ะน,นั่นแหละคือเห็นเนาะดูแห่งซอยเบียกพ่อแม่ นองเด้นองนุ่งก็หักหักกันแพงกันเบิดแล้วเนาะรวยหักสำกันเบิด์ตหักสำกันเบิดรวยเคยพิดกันอยู่ว่ากับนองก็อันนั้นบ่คอยอยากพิหรอเพราะว่าคอยก็คอยบ้าเอาคอยห้ว่าน้องน้องยังหน่อยน้องว่าจักขั้วคอยเป็นผู้ใหญ่แลลวขอก็ต้องจักความคิดเองเพราะว่าน้องยังหน้อยน้องก็สิบว่าจักความต่องคอยรอ เพราะว่าข่อยเป็นเอื่อยอ,อันนั้นดิอันนีาถอากขั้นสมบัติจะได้เขียนเนาะขั้นว่ามีโอกาสมีทึ่นอยากเขียนกับออกเขียนมาเห็เดเบียยชอยพแมเอจะเือยทางได้ก็อันนั้นทางที่พแม่บูเมยข่อยกะขอออกมาเห็ดเบียยสุดพแม่เพราะว่าการเขียนกับพ่ออ่านได้เขียนออกกับพ่อ ขออยากเบิ่งขอบคู่วว่าเป็นจังไรอยู่จังไรเพราะว่าอยู่งเหียนห่างกันเป็นส่วนตัวบัได้เห็ดขอบคูวเป็นจังไรกินจังไรใส่แบกพ่อแม่ดีกว่าเน้อด้วยพี่น้องน้องบัวข้ามดีเราบัวข้ามมันมีความฝันถ่ายใหญ่ไปอยากได้อีงอยากเห็ดยังให้พ่อแม่อยากสร้างว่าสร้างบาทนิดกัน เอาสั oh. <Đ ôi. S 1> ่งบาทให้พ so <Đ ôi. S 1> <Ê> ่อแม่คันเบือกไรเขาเขียนได้ซะเขาเขียนกับออกมาเเบียกซอยพ่อแม่จะเสียเบือกทางไหข้างคือคือพ่อแม่คือพ่อแม่เห็นเบียกซอยพ่อแม่เนาะเจ้าเขาหอดปอได้พอสามกับบอไอันนี้ก็หอดปอสามคือกันย แต่ว่าอ่านได้อยู่บ่อ่านได้อยู่ก็อันนั้นพอถ้าเราไปในหน,หน้อยนึงก็ห <c oughs> ลังเขียนพอสามเนาะแล้วก็ได้ออกพี่น้อยกะเขียนกะ้าเขียนกัประมาณพอเข้าอ่านได้แค่นอกนั่นแหละพี่น้อยกัพอพอสามอ่านได้แค่นอกก็ออกมาเห็นเบียดดีกว่าเนาะไปหาอันนึ้ไพ่ได้สิไปอหนึ่งเข่าตอนแรกเหมือน ให้แม่บนอ้น <t> ี <t> ่อันนึงเดบออไปพี่น้องเห็นเด้อพี่น้องเมื่อนี้กไอ้ขาวมาซอยคือก้อเนาะน้องไอ้บินน้องเคยพึ่นตัวอะไให้นี Nhất là hay này Cái lăng đầm Nhăn lại tớ vô Mới này là ông phụ Mày bên vãn đấy nè Vãn xe nạ Mưa là bò Rồi rồi anh khỏe hơn <laughs> Mà làm nạ Mấy đoạn vậy này Đại

พอเลยใช้น้ำมันเที่ยวมาซอยเนาะเ่าดูอวาะ้วเรโบไปทำงานอเไปประดจ่ามืมเดว่าพอะไรเงินคือนมมาดูรอหับจ่ากี่สังรับจ่าคนมันชอยมูรับจ่ารับจ่าคนมันเนาะเม่ได้บ้านพูดว่าเลยอเบินหรือเปล่า

ơ nhạc như đón nè nhạc sám mặt đây phía nó anh em phui anh gặp mặt đèo nhẹn chưa phải nó mượn ไปพี่น้องเลยมันี้ลงดำตอนแดงจะได้นานนึงทำซอยอายไปกะก็เริ่มเที้ยวแล้วพี่น้องบานพุยขึ้นกลับไปนี่ือสีกลุ่มขึ้นแลวแหละแต่รู้สึกว่ามันอยากทีอยู่ไหนนี่งามเลยโอ้ปลาสุกมาเลยไปพีป่น้อง เดี๋ยววันนั้นคือสีเก็บผ่าบรรยากาศไปเพียงสิบนิ้วเนาะ,ะเจอกันคลิปหนาไปแล้วพี่น้องเลยเมืเอ่อยเถือบถ้าลงไปข้าวเดียวำดำแดดหนาหนึ่งเพากันคลิปหนาไปแล้วพี่น้องเลยป่าเหมือนแรกตอนแรกว่าสีส่วนนั่นกันไปสอนกุ้งอยู่สีแดงๆก่อนพี่น้องสีคำคำเนาะ เอากลุ่มเอ้ยเอาแยงไปสอนเอากลุ่มมาไปเจอกันชิมนาเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิมีเพียงเสน่ห์แล้วเด้อพอกันชิหน้าอขอกาวคำว่าสนะบ,บายดีเด้อบ๊ายบาย